เนี่ยรางวัลของคนตื่นเช้า อันนี้ก็ต้องแม็กกี้ไหมเฮีย
ต้องแม็กกี้เลยครับ
โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลยนะ อืม
อันนี้ขนมปังชุบไข่ ตัวนี้ทำเฉพาะวันธรรมดา เสาร์อาทิตย์ไม่ทำ
เหมือนไข่เจียวเลยอ่ะ
French toast French toast
French toast French toast อืมไข่เจียวเลย อันนี้อะไรอ่ะเฮีย
แซนด์วิชไข่ นี่ตัวนี้ work สุด
อืมอันนี้ก็ต้องแม็กกี้ไหมเฮีย
ต้องแม็กกี้เลยครับ อย่างอื่นไม่ได้เลย
อย่างอื่นไม่ได้เลยอืม อือหือเฮียใช้แม็กกี้มานานยังไง
ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เจอแล้วอะ
แล้วมันไม่ใช้อันอื่นอ่ะ
ก็ลองแล้วสู้ไม่ได้
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
อือหือ
อ่ะแล้วลองใส่กับซอสสามตัว
อืม
มะเขือเยอะหน่อยพริกน้อย ซอสเปรี้ยว อันนี้มันจะมีเครื่องเทศ
อืม
มันจะเผ็ดไปในตัวเฮียลองคนให้เข้ากัน อ่า
อืม
นั้นเฮียลองใส่แม็กกี้ มันจะอีกแบบหนึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวเฮียลองเสร็จนะเฮียใส่พริกไทยอีกตัว <laughs> มันจะรสชาติมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พริกไทย
สูตรจากไหนเนี่ยเฮีย
เออ กินเองนี่แหละ
อร่อยอย่างนัวเลยอย่างนัวเลย
เออ
ผมมาผมไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะแต่ถ้าไข่ก่อนนี้ก่อนเนาะเฮีย
ครับ ใช่ แม็กกี้ก่อนเลย
อือหือ อือหือ
ได้ feel ดีนะ
อืมเนี่ยรางวัลของคนตื่นเช้า
ครับ
<laughs>